สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version Classic ทุกคนนะครับรวมถึงผู้เล่นใน sea Server หรือ Server C ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา ดูรายละเอียดการปรับปรุงสกิลกันนะครับ มันจะมีปรับอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อาชีพแรกที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเป็นอาชีพ สายนักดาบนะครับหรือ Swordsman นั่นเองนะ สกิลแรกนะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเป็นสกิลหอกตัวนี้นะครับ สำหรับสกิลหอกตัวนี้นะครับก็จะมีการปรับลดระยะเวลา cooldown นะครับ เหลือเพียง 60 วินาที สกิลลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลโล่นะครับสำหรับคุณสมบัติของสกิลนี้นะครับก็จะมีการ เพิ่มระยะเวลาการใช้งาน 8 วินาทีด้วยกัน คุณสมบัติต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติของสกิลโล่ที่ใช้ไปเมื่อกี้นั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันจะปรับในส่วนของ rune Aether ตรงนี้นะครับ rune ที่มันปรับนะครับที่มันมีการปรับคุณสมบัติเกี่ยวกับสกิลโล่เมื่อกี้นะครับก็จะเป็น rune ตัวนี้นะครับนะซึ่งจะมีอยู่2จุดด้วยกันนะครับ สำหรับคุณสมบัติที่มันมีการปรับตรงนี้นะครับก็คือว่าทุกจุดนะครับก็คือมี2จุดนี้แหละนะครับ แต่ละจุดนั้นนะมันก็จะเพิ่มความต้านทาน สถานะผิดปกตินะครับให้กับสกิลโล่นะ จาก 10% นะครับเพิ่มเป็น 25% ด้วยกันนะดังนั้น ทั้ง2จุดนี้นะครับถ้าเรา อัพ rune ครบนะครับก็จะเพิ่ม ความต้านทานสถานะผิดปกติเป็น 50% นะครับ สกิลต่อมานะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะก็ จะเป็นสกิลสนับสนุนนะครับของ Master Skill ลำดับที่ 1 นั่นเองนะครับ สำหรับสกิลสนับสนุนนี้นะครับคุณสมบัติที่มีการปรับปรุงนั่นก็คือ ทุก 2 วินาทีนะครับ จะเรียก ดาบวิญญาณหล่นมาจากฟ้านะครับเพื่อโจมตีเป้าหมายหรือศัตรูทางด้านล่าง 1 เล่มนะครับนะ และเมื่อเราใช้สกิลตัวนี้นะครับนะ มันก็จะทำให้ช่วงเวลา การใช้เอฟเฟกต์ของสกิลนี้ลดลง 0.5 วินาทีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะครับ สกิลต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลในส่วนของ สกิลสนับสนุนนะครับของ Master Skill ลำดับที่1นะครับก็จะเป็นสกิลสุดท้ายตัวนี้นะครับ สำหรับคุณสมบัติของสกิลสนับสนุนตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับนะมันก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะครับนั่นก็คือว่า มันจะทำให้ ตัว Master Skill ลำดับที่1นี้นะครับนะเมื่อทำการสร้างความเสียหายกับเป้าหมายหรือศัตรูแล้วนะครับ ก็จะ มีผลนะครับ ทำให้นะครับใช้งานเอฟเฟกต์ดูดเลือดจากเป้าหมายได้นะครับ อาชีพลำดับต่อมาที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเป็นอาชีพสายเสกคลาสนั่นเองนะครับ สำหรับการปรับปรุงสกิลของอาชีพนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างก็ติดตามไปดูพร้อมกันนะครับ สำหรับสกิลแรกของเสกคลาสที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเป็นสกิลติดตัวหรือ Passive Skill นั่นเองนะครับ สำหรับสกิลนี้นั้นนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือว่าเมื่อสร้างความเสียหาย เวทมนต์กับ ขนาดใหญ่นะครับนะ มันก็จะทำให้การสร้างความเสียหายเวทมนต์นั้น บวก ถึง 30% ด้วยกันนะครับ สกิลต่อมานะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเป็นสกิลสนับสนุนในส่วนของ Master Skill ลำดับที่1นะครับ ซึ่งสกิลที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลตัวนี้นะครับซึ่งสกิลนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปใหม่นะครับนั่นก็คือว่าเมื่อเวทบอทนะครับทำการโจมตีเป้าหมายนะครับก็จะมีโอกาส 15% นะครับ เปลี่ยนพลังป้องกันนะครับเป็นธาตุที่แพ้ทางนะครับเป็นเวลา 5 วินาทีด้วยกันนะครับการเปลี่ยนแปลงธาตุนั้นจะมีลำดับความสำคัญต่ำกว่าการ์ดอุปกรณ์ แล้วก็เอฟเฟกต์อื่นๆนะครับในส่วนของคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ผู้เล่นนะก็ ให้รอติดตามนะครับหลังจาก sea Server นะครับหลังจากเซิร์ฟเวอร์ sea ทำการอัปเดตแล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับก็มาถึงการปรับปรุงสกิลในส่วนของสาย Assassin Class นะครับ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันนะครับ สกิลแรกนะครับที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลตัวนี้นะครับ โดยคุณสมบัติที่มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือว่าเมื่อใช้สกิลนี้ในการโจมตีศัตรูนะครับ จะทำให้ศัตรูหยุดอยู่กับที่เป็นเวลา1วินาทีด้วยกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบสกิลกันดูนะ สกิลลำดับต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะครับซึ่งสกิลนี้นะก็จะ ทำการเพิ่มระยะการโจมตีนะครับจาก 1.5 เมตรนะครับเป็น 2.5 เมตรนั่นเอง สกิลต่อมานะครับ คราวนี้มาถึง การปรับปรุงสกิลในส่วนของ Master Skill ลำดับที่ 1 ของอาชีพ นี้แล้วนะครับสำหรับ Master Skill ลำดับที่ 1 นั้นนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับนะ นั่นก็คือ มันสามารถนำความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีปกตินั้นนะครับ มาคำนวณผลได้แล้วนะครับ ในส่วนของ cooldown นะครับ กับระยะเวลาการใช้งานของสกิลนั้นนะครับ ก็จะปรับ เวลาเป็น 30 วินาทีนะครับ อาชีพต่อมานะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับ ก็จะเป็นอาชีพ สายอาชีพ Stalker นะครับ หรือ Shadow นั่นเองนะครับ สกิลที่มีการปรับปรุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันนะครับ สกิลแรกที่มีการปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะนั่นก็คือสกิลตัวนี้นะครับ สำหรับคุณสมบัติของสกิลนี้ที่มีการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ ก็คือว่า ถ้าใช้งานกับ monster นะครับ ถ้าใช้งานกับ monster ตัวเอฟเฟกต์ของสกิลนั้น จะไม่สามารถ dispel ได้นั่นเองนะครับ คือต่อมานะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะก็ จะเป็นสกิลปลดนะครับ อันแรกก็จะเป็นสกิลปลดส่วนโล่หรือ offhand นะครับ อันที่2ก็จะเป็นสกิลปลดส่วนอาวุธนะครับ สำหรับ2สกิลนี้นะก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะครับนั่นก็คือว่า ถ้าใช้สกิลกับ monster นะครับ มันจะเพิ่มระยะเวลา ของสกิลเนี่ย30 นาทีด้วยกัน สกิลต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นสกิลสนับสนุน นะครับในส่วนของ Master Skill ลำดับที่ 2 นั่นเองนะครับ สกิลที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลสนับสนุนตัวสุดท้ายนะ คุณสมบัติที่มันปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าตัวเอฟเฟกต์ Giant Meteor นั้น จะไม่ถูกจำกัดให้มีคุณสมบัติไร้ธาตุอีกต่อไปนะครับ สกิลสุดท้ายของอาชีพนี้นะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะ ก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันที่ถูกปรับปรุงนั้นนะครับมันก็จะ ยกเลิกนะครับยกเลิกการรับความเสียหายจากดาบสั้นและดาบยาวนะครับ ที่ทำให้เกิดผลเอฟเฟกต์การลดความเสียหายนะ ดังนั้นมันก็จะเหลือแค่นะครับการลดความเสียหายนะแล้วก็ การเพิ่มความเสียหายนะครับปรับจาก 20% เป็น 30% นะครับ อาชีพต่อมานะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะก็จะเป็นอาชีพ สายของ Hunter Class นะครับ สำหรับสกิลที่ถูกปรับปรุงนั้นนะก็จะเน้นไปที่สกิลกับดักรวมถึงสกิลอื่นๆนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามไปดูนะครับ สำหรับสกิลแรกที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลติดตัวนะ นั่นก็คือสกิลนี้นะครับ คุณสมบัตินั้นมันก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ สำหรับสกิลติดตัวนี้เอฟเฟกต์ใหม่ มันก็จะเพิ่ม สูงสุด 10% นะครับ ของการสร้างความเสียหายด้วยสกิลและโจมตีทะลุพลังป้องกันทางกายภาพนะครับ สกิลต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลกับดัก 2 สกิลนะครับได้แก่สกิลกับดักสายฟ้านะครับ แล้วก็สกิลกับดักที่เป็นสกิลกับดักธาตุดินนะครับ2สกิลนี้นะครับก็จะเพิ่มระยะการใช้งานระยะการโจมตีของกับดักนะครับ ก็จะเพิ่มระยะเป็น2 เมตรด้วยกัน สกิลต่อมาที่มีการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นสกิลจุดชนวนระเบิดนะครับนั่นก็คือสกิลนี้นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้ที่มีการปรับปรุงนะครับก็คือว่า เมื่อกดใช้งานนะครับมันก็จะเพิ่ม ระยะการสร้างความเสียหายของกับดักทั้งหมดนะครับ และ สกิลนี้นะครับ จะ รองรับ กับดักสายฟ้าแล้วนะครับนะ นั่นก็คือว่าถ้ามีกับดักสายฟ้าอยู่ ในระยะนะครับนะ เมื่อกดใช้สกิลระเบิดแล้วนะครับกับดักสายฟ้าก็จะทำงานด้วยนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเป็นสกิลสนับสนุนของ Master Skill ลำดับที่1นะครับนั่นก็คือ สกิลนี้นะครับนะ สกิลสนับสนุนของ Master Skill ลำดับที่1นั้นนะครับก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่เข้าไปนะครับนั่นก็คือ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ได้รับเครื่องหมาย Y Mark นะครับ เครื่องหมาย Y Mark นะก็จะได้รับจากสกิลตัวนี้นะครับนะ เมื่อ โจมตีเป้าหมายที่ได้รับเครื่องหมาย Y Mark ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีผลทำให้เอฟเฟกต์ของสกิลตัวนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์ของระยะการโจมตีนั้นสูงสุดเสมอนะ อีกหนึ่งสกิลที่มีการปรับปรุงนะครับของอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของสกิลนี้นะครับนั่นก็คือมัน จะปรับการคำนวณใหม่นะครับนะก็คือว่าจะปรับ การคำนวณตาม buff นะครับ ที่เพิ่มความแรงของการโจมตีปกตินะครับแล้วก็การลดความเสียหายนั่นเองนะครับ อาชีพต่อมานะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะก็จะเป็นอาชีพ Bard and Dancer นะครับ เราก็มาเริ่มที่สกิล ของ Bard and Dancer กันเลยนะครับที่มีการปรับปรุงนะ สกิลแรกนะครับ ของ Bard and Dancer ที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเป็นสกิลติดตัวนะครับสกิลนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของสกิลนี้นะก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามานะครับ เอฟเฟกต์ใหม่นั่นก็คือ เมื่อ Bard and Dancer นะครับใช้สกิลเต้นคู่นะครับหรือสกิลเต้นเดี่ยวนะครับ เมื่อเป้าหมายนะครับหรือศัตรูเข้ามาในระยะของสกิลนะครับ จะทำให้นักเต้นนะได้รับ ผลของการเพิ่ม การลดความเสียหาย 5% นะครับ สกิลต่อมานะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะก็จะเป็นสกิล ที่อยู่ในสกิลนักผจญภัยนะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะสำหรับสกิลนี้นะครับผู้เล่นก็จะได้รับจากการอัพ rune ในนี้นะครับนะ สำหรับคุณสมบัติของสกิลนี้นะครับที่มีการปรับปรุงนะ นั่นก็คือ มันจะ ปรับคุณสมบัติของสกิลในเรื่องการใช้งานนะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลเต้นคนเดียวแล้วนะครับนะ แล้วก็จะเพิ่ม ระยะของสกิลเป็น 4 เมตรนะครับ รวมถึง ระยะ เวลาการใช้งาน จะอยู่ที่ 30 วินาทีนะครับ เมื่อระดับเลเวลของสกิลสูงสุดนะครับ ไม่ต้องใช้สกิลต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่เสีย SP ต่อเนื่องนั่นเองนะ อาชีพ ก่อนสุดท้ายนะครับที่มีการปรับปรุงสกิลนะก็จะเป็นอาชีพ สาย Priest นะครับนะ สำหรับอาชีพนี้นะครับก็จะมีการปรับปรุงสกิลเดียวนะครับ นั่นก็คือ การปรับปรุงในส่วนของสกิลสนับสนุนนะครับของ Master Skill ลำดับที่ 1 นั่นเองนะครับ สกิลที่มีการปรับปรุงนั้นก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้ก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่เข้าไปนะ นั่นก็คือเมื่อสวมใส่อาวุธประเภท blunt นะครับหรือ mage นั่นเองนะครับ จะได้รับเอฟเฟกต์นะครับ ของสกิล Face Play นะครับเป็นเวลา 12 วินั่นเองนะครับ สำหรับสกิล Face Play นะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะครับคุณสมบัติผู้เล่นก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ อาชีพสุดท้ายแล้วนะครับที่มีการปรับปรุง skill นะ นั่นก็คืออาชีพสายพ่อค้านะครับอาชีพสาย blacksmith นั่นเองนะครับ สำหรับ skill ที่มีการปรับปรุงนี้นะครับก็จะเป็น master skill ลำดับที่2นะครับ การปรับปรุง skill นี้ก็จะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติของ main skill หรือ skill หลักนั่นเองนะครับ รายละเอียดการปรับปรุงนั้นนะครับลำดับแรกนะ ก็จะเพิ่มนะครับพลังโจมตีทางกายภาพนะครับจาก 450% นะครับเป็น 540% นั่นเองนะครับ และอีกอันนึงนะครับ ตัว skill delay ของ skill นี้นะครับก็จะลดลง เหลือ 1 วินาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับการแนะนำรายละเอียดการปรับปรุง skill นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ